สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องอ่าปาหลี่พากินพาเที่ยวนะคะทุกคน วันนี้พามาเที่ยวในแอป YouTube Studio หลังบ้าน ปาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ จะสิ้นเดือนแล้ว และมีคนถามเข้ามานะคะว่า เห็นไลฟ์สดช่องอ่า ช่องร้อยแปดบ่อยมาก แล้วก็คนดูเยอะเนาะหลักพันสองพันขึ้น เขาก็เลยถามว่าได้ได้เงินดีไหมนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะทุกคน ก็พอได้นะคะ ทุกคนสำหรับดิฉันก็ถือว่า พอได้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปที่ อ่า ไลฟ์สด อันนี้ของเมื่อวานนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นของวันหนึ่งวันอ่ะ มันยังไม่นับให้นะคะ ทุกคน ยอดเงินก็จะขึ้นศูนย์ศูนย์เห็นไหมคะตรงนี้ ขึ้นว่าศูนย์ดอลลาร์ ยังไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนไปดูคลิปวันอื่นนะคะ อันนี้ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ ผ่านไปแค่วันเดียว ส่วนมากจะได้ อ่ะ พอได้อยู่นะคะ ทุกคนสำหรับดิฉัน เนี่ย อันนี้ก็ได้ ศูนย์จุดสามเก้า นะคะ คนดู ยอดดูคนดูพร้อมกันอะ สามร้อยสามสิบเอ็ด คน ช่องนี้ถือว่าเวลาไลฟ์สดคนดูเยอะมาก YouTube ก็เปลี่ยนไปนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนสมัยก่อนถ้าโฆษณาจะเข้าตอนกลางอะส่วนมากจะเป็นคลิปแนวนอนที่โฆษณาจะเข้าตอนกลาง คลิปแนวตั้งอ่ะจะไม่ค่อยโฆษณาเข้าตอนกลาง แต่ YouTube ก็เปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนเนาะ ให้ไลฟ์สด แนวตั้ง YouTube ก็ ขึ้นโฆษณาตอนกลางนะคะ สมัยก่อนไม่ขึ้นนะคะ ทุกคน YouTube เขียนไว้เลยนะว่าโฆษณาตอนกลางจะไม่ขึ้นนะ แต่ทุกวันนี้ YouTube ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนะคะ ไม่งั้นคนก็จะไปไลฟ์แนวนอนกัน แต่ YouTube สนับสนุนให้ไลฟ์แนวแนวตั้ง เพราะว่าเวลาคนขึ้นฟีดนะคะ เวลาคนเลื่อนเลื่อนฟีดไลฟ์สดน่ะ มันจะขึ้นเราด้วย ใครที่ติดตามเราแล้วเขาไปอยู่ที่ไลฟ์สดแล้วเขาเลื่อนน่ะ เลื่อนไถขึ้นนะคะ ทุกคนไถไถอ่า ไถหน้าจออ่ะ มันจะขึ้นแนวตั้งมันจะขึ้นแล้วคนก็จะเข้ามาเห็น แต่ถ้าแนวนอนอ่ะ มันจะเลื่อนเลื่อนฟีดมันจะไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ไลฟ์แนวตั้งมันก็จะขึ้นดีนะคะ ทุกคนเนาะ ขึ้นฟีดดีแล้วคนก็จะเข้ามาดูเยอะเนาะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ได้ที่ ศูนย์จุดสามเก้า คือดิฉันก็คำนวณมาแล้วนะคะ ทุกคนเฉลี่ยเฉลี่ย ไลฟ์หนึ่งก็ คนดูอยู่ที่ อ่าหลักพันเนี่ย แล้วคนดูพร้อมกันอยู่ที่สองสามร้อยเนาะของดิฉันก็พร้อมกันเลยอ่ะเข้ามาทีแบบสองสามร้อยคนอ่ะ ก็ แล้วก็มาได้กับพี่ๆยูทูบเบอร์ที่มาดูย้อนหลังให้ก็ถือว่าโอเคมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าไปดูย้อนหลังให้ช่องร้อยแปดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้อยู่ที่สาม สามสิบ up นะคะ ทุกคนเนาะสามสิบเนาะถ้าไลฟ์ประมาณสิบ อ่ะสิบนาทีขึ้นนะสิบห้านาทีสิบสองนาที มันก็จะได้อยู่นะคะ ทุกคน เนี่ยอันนี้ได้สาม ศูนย์จุดสามแปด ทุกคนก็คูณไปนะคะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐตอนนี้ก็สามสิบหกกว่าๆเนาะลงมานิดหนึ่งแล้ววันก่อนนี้คือได้สามสิบเจ็ดเดือนที่แล้วได้ดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่หนึ่งเหรียญเท่ากับสามสิบเจ็ดนะทุกคนแต่ตอนนี้เหลือมาสามสิบหกนิดๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน <coughs> คลิปหนึ่ง ก็แล้วแต่คลิปเนาะ คลิปนี้คนดูพร้อมกันสองร้อยกว่า อืม ยอดคนดู อ่า เขาเรียกว่าอะไร ยอดคนดูพร้อมกันนะคะทุกคนแต่ยอดวิวจริงๆมันก็ สามพันเลยนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมคะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ศูนย์จุดสามเก้า ถ้าคนดูพร้อมกันเยอะสังเกตดูค่าเงินจะเยอะมากค่ะทุกคน อืม ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเอามาให้ดู ก็คลิปหนึ่งก็ เออไลฟ์สดครั้งหนึ่งก็ถือว่าได้อยู่นะคะทุกคน อ่ะสี่ไลฟ์สามสี่ไลฟ์ก็เท่ากับหนึ่งเหรียญอยู่นะทุกคนสามสี่ไลฟ์ก็เท่ากับหนึ่งเหรียญนะ ถ้ามีโอกาสก็ไลฟ์นะคะทุกคนไลฟ์มันก็ได้ยอดวิวได้เงินด้วย อ่าได้โฆษณาเข้าด้วยนะคะแล้วก็ได้เปิดการมองเห็นได้หลายอย่างนะคะใครที่ยังไม่เคยไลฟ์ก็ลองไลฟ์ดูนะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้เพื่อนไปดูย้อนหลังให้นะคะแนะนำนะ อย่าอย่าเกินยี่สิบนาทีค่ะทุกคนเพื่อนจะดูย้อนหลังให้ถ้าแบบ อ่าเหมือนสิบ สิบห้านาทีอะไรก็แบบนี้ก็ได้เหมือนเพื่อนมาดูย้อนหลังให้เราเขาก็จะชมโคให้เราชมอะไรให้เราด้วยเราก็จะได้ในส่วนนี้ด้วยแต่ถ้าไลฟ์ยาวเกินไป อ่าเพื่อนที่มาดูย้อนหลังให้เขาก็อาจจะไม่ได้ชมโคให้เราอันนี้มันเป็นไปได้นะทุกคนเออดิฉันสังเกตดูนะคะ ว่าคลิปไหนที่ยาวเกินอ่ะ คลิปไหนที่ยาวเกิน จะได้เงินน้อย อ่ะอันนี้สิบเก้านาทีทุกคน สิบเก้านาทียอดคนดูพร้อมกันสองร้อย เก้าสิบเจ็ด อันนี้มันก็หลายปัจจัยนะคะทุกคนเนาะมันก็หลายปัจจัยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอ่า ไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนี้เสมอไปนะคะแต่ดิฉันหมายถึงว่าโคมันก็อาจจะ เออก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนชอบ จะกำหนดไม่ได้อันนี้ดิฉันพูดในส่วนของดิฉันนะคะทุกคนเนาะว่า ถ้า ถ้าไม่ยาวเกินอ่ะเพื่อนเขาก็จะชมโคให้เราดี เอออันนี้อันนี้จากที่ฟังมาหลายๆคนเนาะเขาบอกว่าคลิปก็ยาวอยู่แล้วโฆษณาก็จะยาวอีก เขาก็ดูไม่ไหวกันนะทุกคนเนาะ อันนี้ดิฉันก็ได้ ได้รับฟังมาจากหลายๆคนแต่ถ้าเราไลฟ์ไม่ยาวเกินอ่ะ อืมเพื่อนเขาก็จะชมโคให้เราด้วยก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสิบห้า สิบแปดไม่เกินยี่สิบนาทีกำลังสวยแต่ดิฉันบางครั้งก็เพลินๆก็เอาไปถึงสามสิบนาทีเลยนะคะ แต่ส่วนมากดิฉันก็ไม่อยากให้เกิน สิบห้านาทียี่สิบนาที นะ สิบห้ายี่สิบกำลังดีค่ะ แต่ถ้าไปสามสิบแล้วแบบโคโคก็ยาวแล้ว <laughs> แต่ถ้าคลิปมีความรู้มันก็โอเคอะทุกคน อืม แต่ส่วนมากเราก็จะคุยกันเนาะ ดิฉันก็จะมีความรู้แค่ช่วงต้นไลฟ์เสร็จแล้วก็จะพูดคุยกับพี่ๆยูทูบเบอร์ท้ายไลฟ์ดิฉันก็จะทำแบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะ เพื่อที่จะแบบดึงให้คนที่เขาเข้ามารับชมที่ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์ที่เป็นแบบท่านผู้ชมจริงๆที่เขาสนใจในไลฟ์ของเราอะดึงให้เขาได้อยู่กับเราด้วยไงทุกคน เออ คิดว่าคนที่เขามาดูย้อนหลังอะไม่ใช่แค่เพื่อนเราอะคนอื่นอะ เขาก็อยากมาดูด้วยไงทุกคน เหมือนอ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างไลฟ์นี้นะคะ ไลฟ์แรกเลยนะ ตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จ ตอนลงไลฟ์นะคะ ทุกคน คนดูแค่พัน พันนิดๆเองนะพันหก แต่คนมาดูย้อนหลังให้อีกตั้งสี่ร้อยห้าร้อยคนอะทุกคน เออคนมาดูย้อนหลังให้อีกสี่ร้อยห้าร้อยคน แต่ตอนนี้เงินมันยังไม่ขึ้นนะคะ มันยังเป็นศูนย์ดอลลาร์อยู่ เพราะว่ามันเพิ่งผ่านไปแค่วันเดียว ส่วนมาก YouTube วันนึงวันหนึ่งอ่ะวันเดียวมันยังไม่นับให้นะคะ ทุกคนต้องผ่านไปประมาณ สองสาม วันประมาณนั้นนะเขาถึงจะนับให้เรานะคะ เหมือนยกตัวอย่างคลิปนี้นะคะ ตอนแรกดิฉัน ดิฉันไลฟ์อ่ะ ลงไลฟ์อ่ะ คนดูแค่พันกว่านะคะทุกคน แต่ อ่าพอจบไลฟ์แล้วคนมาดูตามหลังอีกอะทุกคน คนเข้ามาดูตามหลังอีก อืม คนเข้ามาดูตามหลัง เพราะว่า เขาอาจจะอยากชม เขาไม่ได้มา มาไม่ทันไลฟ์สดเนาะเขาก็มาชมย้อนหลังที่ไม่ใช่พี่พี่ยูทูบเบอร์เนาะไอพี่พี่ยูทูบเบอร์เราก็เข้าใจว่าคือมาให้กำลังใจกัน แต่เราก็พยายามทำคลิปที่ดึงดูดให้คนที่แบบ อ่า ที่เขาสนใจในเรื่องนั้นอยากเข้ามาดูด้วย เหมือนเราทำเรื่องดอกไม้ หรือว่าเราทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเราพูดแบบเนี้ยแบบที่เออ เราจะเอาแค่พี่ๆเพื่อนๆยูทูบเบอร์ด้วยกันอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคน เราต้องไลฟ์สดแบบที่ดึงให้คนอื่นที่แบบ ไม่ใช่เพื่อนเราอะแต่เขามาติดตามเราแล้วเขาชอบในสิ่งนั้นนะเขาเข้ามาดูเราด้วยนะ มันถึงจะได้ยอดเงินโอเคนะทุกคน เนี่ยดิฉันก็มาเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นมุมมองแล้วก็ความคิดของดิฉันนะคะ ทุกคน คนอื่นก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันเนาะ อาจจะไม่ได้ชอบในสิ่งที่ดิฉันพูดด้วย แต่ดิฉันก็ <coughs> คิดแบบนั้นนะ ถ้าเราไลฟ์สดแล้วแบบ พูดในสิ่งที่แบบเออให้คนอื่น ดึงให้คนอื่นอยากมาดูด้วย <laughs> เออ ถ้าเราจะเอาแค่เพื่อนไม่ได้นะทุกคน เราต้องทำคลิปให้คนอื่นอยากดูด้วยนะ เดือนนี้ดิฉันพามาดูหลังบ้านของดิฉันด้วยค่ะทุกคน เดือนนี้นะคะ ดิฉันก็ ยังไม่ยังไม่ปิดเดือนนะคะ ทุกคนดิฉันก็ได้ ยังไม่จบเดือนนะ เดือนนี้ดิฉัน ได้ร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญนะ ยังไม่จบนะคะ ทุกคน เออ การประ การประมวลผลข้อมูล ของสองวันที่ผ่านมา คือยังไม่จบนะคะ ทุกคน ยังไม่จบนะ เดือนเนี้ยเดือนพฤษภาที่ดิฉันจิ้มอยู่เนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ย ยังไม่สิ้นเดือนเลยดิฉันได้ร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญเนาะ ได้มาจากไลฟ์สดด้วย ได้มาจากอ่า คลิปสั้นด้วย แล้วก็ได้มาจากคลิปเก่าๆด้วยทุกคนดูนี่จ้ะ ได้มาจากคลิปแกะแอร์เห็นไหมคะ คลิปเก่าๆที่มีความรู้อะทุกคนมันจะเลี้ยงเราไปตลอดเลยนะทุกคน เนี่ยมันจะเลี้ยงเราไปตลอดส่วนมากคลิปเห็นไหมคะเนี่ยแกะแอร์แกะเบเกอร์ แยกชิ้นส่วนทีวีเป็นคลิปเก่าทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนเนี่ย เป็นคลิปเก่าทั้งนั้นเลยที่มันจะเลี้ยงเราไปตลอดเห็นไหมคะ มันจะเลี้ยงมันจะทำเงินให้เราได้ตลอดเลยอะคลิปแกะแอร์พวกแกะคอมอะไรของดิฉันอะมันจะเลี้ยงดิฉันได้ตลอดเลย นี่แหละก็มาเล่าให้ฟังแต่ว่าที่มาได้เพิ่มในเดือนนี้รู้สึกจะได้มากับ เพราะว่าเดือนที่แล้วอะดิฉันได้แค่เก้าสิบเก้าเหรียญไม่ถึงร้อยเหรียญเลยทุกคน ปกติอะ ถ้าไม่ใช่ฤดูว่าวดิฉันจะปีนไม่ถึงร้อยยี่สิบเหรียญนะคะทุกคนแต่เดือนนี้ดิฉันปีนถึงร้อยยี่สิบเหรียญเพราะว่า ดิฉันไลฟ์สดมากขึ้นแล้วก็ดิฉันก็ทำลง Shorts มากขึ้นด้วยก็เลยได้เงินมากขึ้น ก็มาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนเนาะเผื่อจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะให้กับทุกคนได้พิจารณาดูว่า เราต้องทำอะไรยังไงเนาะก็มาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนหวังว่าคลิปของดิฉันจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะมาแชร์ประสบการณ์เนื่องจากมีคนถามด้วยแหละว่าไลฟ์ไลฟ์สดได้ได้เงินดีไหมได้เงินไหมเห็นเห็นคนดูน้องปลาแบบอุ้ยน้องปลาไลฟ์สดคนดูเป็น อ่า คนดูเยอะมากเลยน้องปลาไลฟ์สดน่ะ คนดูเยอะมากอะไรแบบเนี้ยคนคนดูเยอะมากเดี๋ยวพาไปดู อ่า ยอดนิยมนิดนึงเนาะทุกคนเนาะอันนี้สี่พันห้า คลิปนี้คนดูเยอะมาก สี่พันห้าร้อย ได้เงินเท่าไหร่ไปดูกัน ได้ไม่ได้ได้ไม่เยอะเลยทุกคนมันไม่ได้เกี่ยวที่ยอดวิวอย่างเดียวนะ มันเกี่ยวที่แบบว่า เนี่ยคลิปเนี้ยสิบเก้านาทีอ่ะ สิบเก้านาทีอยู่นะทุกคน เออถ้ายาวเกินเพื่อนก็ปัดโฆษณา <laughs> คนอื่นด้วยไม่ได้หมายถึงเพื่อนอย่างเดียวนะหมายถึงคนอื่นที่เขามาดูเขาก็อยากจะได้ความรู้พอเข้ามาปุ๊บเอาโฆษณาอีกแล้วเขาก็ คลิปก็ยาวแล้วโฆษณามันก็ยาวเขาก็ปัดทิ้งนะทุกคนบางทีอ่ะดิฉันคิดเอาเองนะ อืมเนี่ยก็มาเล่าให้ฟัง สี่พันห้าร้อย สี่พันสองร้อย ทุกคนเชื่อไหมยอดวิวเนี้ยยอดวิว สี่พันห้าร้อย สี่พันสองร้อย ที่ดิฉันได้เนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้แบบจบไลฟ์ปุ๊บแล้วได้เลยนะคนมาดูย้อนหลังนะคนมาดูย้อนหลังเพราะมันขึ้นหัวข้อไงหัวข้อว่า มาขายของเก่าโบราณที่ตลาดสงขลาแบบนี้คนก็อยากรู้ว่ามาขายอะไรก็เขาก็เข้ามาดูไง เออนั่นแหละวันนี้ไปขายของเก่ามา เนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าไปขายอะไรแบบนี้เขาก็มาดูย้อนหลังนะคะทุกคน คนมาดูย้อนหลังเยอะมากนะ เออคนมาดูย้อนหลังซึ่งไม่ใช่พี่ๆยูทูบเบอร์อะทุกคน อืมพี่ๆยูทูบเบอร์คือให้เราแน่นอนอยู่แล้วไงเราอันนี้เรารักแล้วก็เคารพแล้วก็ขอบคุณในน้ำใจอยู่แล้วแต่หมายความว่า ไม่พอนะทุกคน <laughs> ไม่พอนะการทำคลิปจะให้แค่เพื่อนมาดูไม่ได้นะเราต้องดึงให้คนอื่นมาดูด้วยเนาะ ก็แค่นี้ค่ะมาเล่าให้ฟังค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ว่าจะพูดสั้นๆมันก็ยาวอะทุกคน